ครับข่าวสวัสดีครับพี่น้องวันที่พาพี่น้องมาแกงหน่อไม้ครับผม
สิพาพี่พน้องมาแกงหน่อไม้เด้อจ้ามื้อนี้นายเตยก็เป็นคนแกงจ้ะพี่น้อง แกงกินเนี่ยล่ะจ้ะพี่น้อง
ตอนแรกเอา
อันดับแรกก็ใส่ใบยานางก่อน
ยานั่งใส่ซะก่อน
โอ้น้ำใบยานางจ้า
ครับน้ำยานั่ง
ก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนจ้า เฮาค่อยเอาอ่า ฟักทองมาใส่จ้ะพี่น้องกับเห็ดอ่าเห็ดเอียงเกาะ
ครับผมยอดบักอือ เฮ็ดยังไงล่ะเพิ่นเอิ้น
เห็ดขอนจ้ะ
เฮ็ดคอนครับผม
เฮ็ดจากค่อยมาเบิ่งอีกเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาตามด้วย
บักอือครับพี่น้อง
บักอือจ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้า
บักอือก็บักแข้งบักแข้งจักหน่อยครับผม
จ้าบักอือกับบักแข้ง ตะไคร้ก็ใส่ลงไปแล้วเด้อจ้าตะไคร้แล้วก็อ่าบักพริกเขียวจากลูกโดดจ้า แล้วก็ตามด้วยเห็ดจ้า ตามด้วยเห็ดจ้ะพี่น้องเห็ดขอนจ้าแม่นบ่แม่ยาย เห็ดขอนจ้า เห็ดกระด้างจ้ะพี่น้อง แล้วก็รอให้มันฟดก่อนจ้าแป๊บนึงเราค่อยมาปรุงกันเนาะจ้า ตามด้วยข้าวเบียร์จ้าพี่น้อง
ข้าวเบียร์ครับผม
แกงสูตรแอปเปิลชาแนลกับนายเตยเนี่ยแหละเด้อจ้า เฮาก็ให้มันฟดก่อนนะจ้าเฮาค่อยมาปรุงกันจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปใส่ปลาร้าลงไปเลยจ้า
ใส่ปลาแดกครับ
สองทัพพีจ้ะพี่น้อง โอเค แล้วก็
นะครับ
โอเค
สองทัพพีพอดีครับพี่น้อง
ตามด้วย น้ำปลาจ้า โอเคพอแล้วจ้ะ ชูรสจ้าใส่ลงไปเลยจ้าประมาณนี้จ้ะ รสดีจ้ะพี่น้อง โอเคจ้าใส่ลงไปเลยจ้า บัดนี้เราก็มาใส่ผักขาผักหวานยอดบักอือจ้ะพี่น้องยอดฟักทองจะใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยผักอีตู้จ้ะพี่น้อง คนเลยจ้ะคุณค่ะ จะแซ่บจะแซ่บจ้าคุณ ฝีมือนายเตยเด้อจ้าแต่แอปเปิลก็บอกนายเตยอีกนิดนึง จะแซ่บบ่จ้า บัดนี้เราก็ไปกินกันได้เลยจ้ะพี่น้อง
ครับกราบสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านครับผมวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินแกงหน่อไม้กับส้มเออกับตำซั่วครับผม และผักของเราก็มีมะระแล้วก็ผักกาดแก้วบ่
ผักอ่ะอ่าสลัดแก้วจ้า
เออสลัดแก้ว ครับผม
ก่อนจะไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า
มาครับพี่น้องไปกินนำกันครับ
ซดน้ำก็ได้จ้าโอ้ยเสียงรถที่ดังครับ ขอโทษขออภัยเสียงรถไข่นะด้วยจ้า แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม แอปอ๋อ บ่แม่นแอปเปิลแกงแอปเปิลบองนายเตยซื่อจ้ะนายเตยเป็นคนแกง มากินข้าวเที่ยงนำกันจ้ะพี่น้อง ข้าวเที่ยงนำกันจ้ะอร่อยไหมคะ
แซ่บอยู่ครับ
ฝีมือใคร ฝีมือตัวเองเหรอแต่เขาบอกให้ปรุงใช่ไหม
แม่น
อืมถือลูกโดดจ้ะพี่น้อง เผ็ดเลยจ้ะ แมงมันกับโพดโพดนะจ๊ะพี่น้อง
ไม่ว่าอะไรครับ พี่น้อง
แมงมันกับโพดกับโพด เข้ากินน้ำบอกคุณ
ครับ
ผักกาดแก้วกรอบๆจ้ะพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งกินกับ อิหยังก็ได้พวกยำมันสิก็ได้จ้ะแซ่บ อืมพี่น้อง ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บแต่แซ่บ มื้อนี้กินเยอะ หลังบ้านแม่นายเตยด้วยจ้ะ ขายของอยู่จ้ะก็เลยเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปกินข้างหน้าจ้ะ
แพ้กองไหมครับ
ทั้งขายทั้งเฮ็ดคลิปไปนำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องโอ้ยแมงวันจ้ะ
ก็ไม่แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง แกงยอดบักอื้อใส่หน่อไม้
ใส่หลายอย่างจ้ะผักหวานก็ใส่เนาะ
ก็สิว่าจั่งซั้นเพราะหยังว่าติครับพี่น้องมันตอนหน่อไม้มันแซ่บบ่มีแหม
ไม่ไงหน่อไม้เยอะแยะ พี่เดชเจ้าของหน่อไม้ใส่หลายอย่างทั้งเห็ดทั้งบักอือทั้ง
แซ่บอีหลีครับ
แซ่บดีอยู่เนาะเนาะพอดีเนาะ
ครับ
แล้วเปิ้นให้งานมันจางอยู่จ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆนำกันจ้า อืม แซ่บคักแซ่บแน่ไม่บอกนะ
ครับ ผมผม
อืม
ก็เรียกบริไปเขาเที่ยงครับพี่น้อง
ใส่บักแข้งพร้อมจ้ะ อืม สุดยอดจ้ะพี่น้อง มาละคุยไปเลยค่ะกับส้มตำโอ้กับตำซั่ว ตำซั่วแอปเปิลชาแนลแล้วจ้ะเนี่ย ตำขายเนี่ยแหละจ้ะ <laughs> แต่ว่าเราก็ตำมาเฮ็ดคลิปนำจั่งซี้จ้ะ
ตำกินเองครับพี่น้อง
อืม แซ่บคักอันอันนี้ กรอบดีแท้จ้ะมันแซ่บดี แอปเปิลมาก บางหนึ่งหั้นรถคือบ่แล่นหลายปานนี้หึ
อยู่ช่วงหลายช่วงบ่คือว่าล่ะครับพี่น้องหามบ่ได้ทางรถเนาะ
บางหนึ่งหั้นรถอั่นบ่แล่นเลยเนาะเจ้าของที่ว่าน้องเตยว่า รถคือบ่แล่นเหมือนมื้อนี้ก็ขายของเงียบๆอยู่จ้ะ
มันอยู่ที่เงียบอยู่ครับพี่น้อง
อืม อืม
จับครับพี่น้องจับใหม่ กายเที่ยงมาแล้วครับพี่น้องช่วงนี้บ่ายโมงเนาะ
จ้ะ อืม
นี่เราเป็นสีเงียบๆคือว่าแหละพี่น้อง
อืม
บ่ค่อยได้เรื่องเพราะอะไรครับพี่น้องของอะไร
มีหนอนแมงบ้งด้วย
อืม
ตายแล้วแหละ
โอเค
บ่เป็นหยังดอกหนอนแมงบ้งเนาะ มันก็จะของ
ก็เป็นว่าที่มีนอนอยู่
ปลอดสารเนาะ
ก็ว่า มันปลอดสารได้ล่ะ
ผักปลอดสาร คันซุมอั่น บ่มีหนอนนี่งามคักๆมันค่อยบ่ปลอดสารแม่นบ่เจ้าของ มันก็สิเป็นตาย้านเนาะจ้ะเนาะ ใส่ยาหลายจั่งซี้นะ
แม่น
มันเป็นเสียงอิหยังอีกล่ะ เพิ่นตัดหญ้าบ่เจ้าของ
แม่นพัฒนาโรงเรียนครับ
เสียงรบกวนหลายหลายจ้ะในบ้านจั่งซี้ล่ะแอปเปิลเลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดอยู่ในบ้าน แต่ว่ามื้อนี้ก็จำใจเฮ็ดจ้ะเพราะว่า มื้อหน้าเนาะจ้ะค่อยไปเฮ็ดทุ่งนา เสียงมันหลายจักผู้ใดเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้
ก็สิยังตัวเสียงยังแม่พี่น้อง
<laughs> ทั้งเสียงรถทั้งเสียง อืม ตักยากยากจ้ะพี่น้อง ทั้งเผ็ดตำบักหุ่งทั้งอันเนี้ย
แซ่บดีหรอกครับพี่น้อง
อิ่มกันแล้วจ้ะพี่น้อง
ครับผมอิ่มแล้วครับผม
โอเคเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยกับไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาด คลิปต่อไปของ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยได้จ้ะพี่น้อง ผิดพลาดประการใด แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยก็ขอโทษขออภัยในเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับไปก่อนครับผม